เอาละครับก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ อยู่กับผม Nexit นะครับ วันนี้เราจะมาสอนทำMinecraft Skin Wallpaper นะครับ Minecraft Skin Wallpaper เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยแล้วให้เราใส่ skin เข้าไป มันจะมีตัวอย่างรูปให้เราใส่ skin เข้าไปนะครับ พอเราใส่ skin เข้าไปมันก็จะออกมาเป็นรูปแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลย ขั้นตอนแรกนะครับมาที่ Google นะครับ มาที่ Google แล้วเขียนคำว่า Nova Skin Wallpaper นะครับ นี่ หลังจากนั้นเราก็กดไปนะครับ รอมันโหลดก่อนนะครับ นี่ครับมันก็จะมีตัวอย่างให้เลือกรูปภาพหลายๆรูปเลยนะครับ นี่รูปไลฟ์สตรีมรูปสกายวอลนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างรูปนี้นะครับ เดี๋ยวโอเคครับเนื่องจากรูปเมื่อกี้มันเป็นหน้าสตีฟนะครับก็เลยขอเปลี่ยนรูปใหม่ นะครับ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเป็นรูปใหม่ดูนะ เปลี่ยนแบบใหม่เอาโอเคได้แล้วนะครับนี่รูปเรานะครับ นี่นะครับ skin เราครับแล้วเรากดดาวน์โหลดตรงรูปสีเขียวนี่ครับนี่ครับมันจะขึ้นไฟล์มาให้ ลองกดเปิดดูนะครับนี่ครับเราก็จะได้รูปของเราเสร็จสิ้นแล้วนะครับ โอเคครับสำหรับการสอนของการทำ skin wallpaper นั้นก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ